เออ
แล้วอาจารย์คิดว่าการทานยามันมีผลไหมคะหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องทานแล้ว
ถ้าเรายังมีอาการอยู่ควรแก่การทาน ดังนั้นการทานยาของเราเนี่ยให้ทานยาไปตามเหตุตามผล ตามเหตุตามปัจจัยเราทานยาไปก่อนเลย ทานยาไปบวกกับการภาวนาไป ทานยาไปบวกการฝึกทิ้งอารมณ์ไป จนกว่าหมอจะสั่งหยุดยา ดังนั้นคนเดียวที่สามารถสั่งหยุดยาเราได้คือหมอ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำตัวเองเนี่ยให้หายป่วยให้เร็ว มีความแข็งแรง มีสติสัมปชัญญะ เมื่อไปเจอหมอเนี่ยหมอจะได้ลดยาเราลง แต่ถ้าตอนเนี้ยเราอย่าหยุดยาเอง เพราะบางทีมันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาเคมีทางสมอง ดังนั้นตอนนี้เราต้องเอายาเนี่ยไปปรับเคมีทางสมอง และบวกกับตัวเราเองเนี่ยปรับพฤติกรรมปรับความคิดใหม่ เมื่อปรับความคิดปรับพฤติกรรมเคมีทางสมองเนี่ยจะลดน้อยลง เมื่อลดน้อยลงหมอจะสั่งลดยา จนในที่สุดนำไปสู่การไม่จ่ายยาอีกต่อไป อย่างเงี้ยค่อยๆฝึกไปแล้วอย่ากลับมาเป็นอีกนะ ถ้ากลับมาเป็นอีกก็ต้องกลับไปทำอารมณ์ฝึกรักษาประคับประคองอารมณ์ให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์แห่งความมั่นคงไว้ อย่าทำให้อารมณ์ของตัวเองมีความไม่มั่นคง มั่นคงในที่นี้หมายความว่าอะไร มั่นคงในสิ่งที่อาจารย์กำลังสอนอยู่คือมั่นคงในสติสัมปชัญญะ มั่นคงในการทิ้งความเห็นผิด มั่นคงในการโทษตัวเอง มั่นคงในการ มั่นคงในที่นี้คือให้เรามีสติอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคิดในสิ่งที่มันไม่ควรจะคิด อย่างเงี้ยให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมามีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัว
แต่ว่าคือคือหนูอะไม่ได้ทานยามาเป็นปีแล้วค่ะเพราะว่าด้วยใจคิดว่าเป็นคนไม่ชอบทานยาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะหายได้ด้วยตัวเองแล้วก็พยายามทำ ทำทุกวิถีทางแบบเลิกคิดว่าเราเป็นโรคนี้เราไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่เป็นแต่จริงๆแล้ว เราน่าจะเป็นเพราะว่าพอเวลามีอะไร ที่มันสะเทือนใจเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วมันก็จะดิ่งดิ่งดาวแล้วก็ ไม่ไม่อยากทำอะไรเลยแล้วมันก็ มันก็นั่งนึกแต่เรื่องเก่าๆนึกแต่เราตัวเราไม่มีคุณค่ากับคนอื่นเลยในชีวิตนี้อะไรเงี้ย หนูก็เลยคิดว่าเออหรือว่าหนูต้องกลับไปทานยาอีก หรือยังไงคะ
นั่นแหละก็อย่างที่อาจารย์บอกเพราะเราไปคิดในสิ่งที่ไม่ควรจะคิดไง เราไปคิดในสิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยเศร้าหมองเสียใจ ร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายทุรนทุรายจากความทุกข์เหล่านั้น ก็เลิกคิดหลักเกณฑ์หลักการเลยพอเวลาเราไปเจอเหตุเลยเจอปัญหาเพราะเราจะมีความทุกข์ในเรื่องนั้นไงพอเราเรามีความทุกข์ปุ๊บเราก็ไปคิดวิธีการอะที่จะดับปัญหาเรื่องนี้ดีที่สุดคืออย่าไปสร้างเหตุ ถ้าเราสร้างเหตุแห่งความทุกข์อะความทุกข์จะเกิดขึ้นเสมอถ้าเรายุติเหตุการสร้างเหตุในความทุกข์ความทุกข์จะเกิดขึ้นไม่ได้ไงดังนั้นเราต้องยุติการสร้างเหตุปัจจัยอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นในชีวิตเรา
ก็คือว่า
แต่ถ้ามันเกิดแล้วอ่ะก็ต้องทิ้งอารมณ์
ก็คือว่าต้องปล่อยวางใช่ไหมคะ
ก็ต้องปล่อยถ้าไปจับไว้มันก็ทุกข์ไงคำถามคือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าทุกข์ก้อนถ่านอยู่ในมือไปกำไว้มือก็แหกมือก็พังวางก้อนถ่านนั้นลงมือก็หายเจ็บหายไข้ หายหายแหกหายพัง
มันวางยาก มันมันวางยากจังเลย
ก็ต้องฝึก ต้องฝึกไงต้องฝึกอ่ะไม่ไม่คิดจะฝึกแล้วมันจะได้ไหมอ่ะมันต้องฝึกดิ
เออ
คือเรามัวแต่มานั่งคิดว่ายากจังเลยยากจังเลยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้อ่ะสุดท้ายแล้วอารมณ์ทางใจมันเป็นความทุกข์ของเราเราจะทนทุกข์ต่อไปก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไรแต่เราสามารถสร้างเหตุในการทิ้งความคิดด้วยการมีสติกลับมาอยู่ที่พุทโธ ดังนั้นเราต้องเอาสติมาอยู่ที่พุทโธดิเจาะเจาะจอลงไปเลยที่พุทโธอย่าหลุดไปคิดอย่างอื่นเลยคิดแค่คำว่าพุทโธคำเดียวอย่าไปคิดอย่างอื่น เพราะถ้าเราคิดพุทโธมันจะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้เมื่อคิดอย่างอื่นไม่ได้มันจะทุกข์ได้ไหมย่อมทุกข์ไม่ได้ นั้นวิธีการเดียวคืออะไรคิดพุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธความคิดมาอีกคิดพุทโธอีกความคิดมาอีกคิดพุทโธอีกระหว่างนี้ทำอะไรศึกษาเล่าเรียนหลักคำสอนเพื่อที่จะได้กลับมาว่าเอออารมณ์แบบนี้มันเป็นอะไรอารมณ์แบบนี้ต้องทิ้งยังไงอารมณ์แบบนี้ต้องยอมรับสภาพตามความเป็นจริงมันยังไง นี่เราไม่ศึกษาไม่คิดจะศึกษาไม่คิดจะปฏิบัติบอกแต่ว่ายากยากแล้วมันจะสร้างเหตุของการที่มันจะละทิ้งความเห็นผิดแบบนี้ได้ยังไง จริงๆอารมณ์ของโรคภัยไข้เจ็บเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่อาการของโรคอย่างเดียวมันเป็นจากความเห็นผิดของเราด้วยมันเป็นจากความเข้าใจผิดของเราด้วยมันเป็นจากเหตุจากปัจจัยที่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงด้วยบวกรวมกันจนนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บได้เพราะมันประดังพรั่งพรูเข้ามาแล้วเราทิ้งอารมณ์ไม่เป็นเราสลัดมันออกไม่ได้เราวางมันไม่ได้มันก็จมปลักอยู่ในความทุกข์เหล่านี้จนที่สุดนำมาสู่การนอนเนื่องในสันดานแล้วมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยจนนำให้เราอ่ะออกจากอารมณ์เหล่านี้ไม่ได้สุดท้ายมันก็นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจ แล้วใครเป็นคนสร้างเหตุก็เราเป็นคนสร้างเหตุแห่งการกระทำนั่นเอง คำถามคือความทุกข์เกิดขึ้นจากใครกระทำล่ะเราเป็นคนกระทำไม่ได้เหรอในเมื่อเราเป็นคนกระทำผลของการกระทำนั้นใครต้องเป็นคนรับเราต้องเป็นคนรับไม่ใช่เหรอในเมื่อเราต้องเป็นคนรับแล้วเราจะดีดดิ้นทุกข์ร้อนไปทำไมในเมื่อผลของการกระทำนี้คือผลของการกระทำของตัวเราเอง หน้าที่แรกเลยคือเราต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้ว่านั่นคือผลจากการกระทำของตัวเราเอง
ค่ะแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ที่หนูเกิดเกิดเรื่องที่มันมีเรื่องมาเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยแหละแล้วก็ มันมาเรื่อยๆทีเนี้ยพอมันเครียดจัดมีการแบบ ทำร้ายตัวเองอยู่สามครั้งเพื่อที่จะให้แบบ ให้ไปจากโลกนี้อันนั้นอะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือหนู ก็ติด อ่าแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็สูบบุหรี่ด้วย มันก็เลยกลายเป็นความติดมาจนถึงทุกวันนี้ที่แบบ มันมันทำให้ทุกคนก็ไม่สบายใจแต่ว่าหนู หนูเลิก เลิกลำบากอะเพราะว่าหนูเวลาพอเครียดปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าไอ้ใช้สิ่งเหล่าเนี้ยเพื่อที่จะ ให้มันนอนหลับให้มันมันคลายแล้วก็นอนหลับ
สิ่งเหล่านี้
ได้อะไรเงี้ย
เพื่อที่จะ
เพราะถ้าปกติหนูนอนหลับไม่ได้หนูจะเครียดให้มัน
ให้มันนอนหลับ มาก
อันนี้หนูอยากแก้ไขตรงนี้มากเลยว่าหนูไม่รู้ควรทำยังไง
ไปบำบัดเรารู้ต้นเหตุอยู่แล้วว่ามันเกิดจากการติดแล้วเวลาเราหลับมันเวลายิ่งกินช่วงแรกๆมันจะฟุ้งซ่านเนี่ยประเด็นอ่ะ ดังนั้นเราไปสร้างเหตุผิดหมดเลยนะเรามีความเข้าใจผิดหมดเลยเราไปหาวิธีการแก้ไขผิดหมดเลยเราคิดว่าการดื่มสุราหรือการทำอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเลิกเครียดได้แต่ความเป็นจริงมันเครียดหนักกว่าเดิมเพราะเวลายิ่งกินของพวกนี้ก็ยิ่งปรุงแต่งไปในทาง เสื่อมยิ่งปรุงแต่งไปในทางโศกเศร้ายิ่งปรุงแต่งไปในทางล่ำไรลำพันธ์ ดังนั้นถ้าเราไปคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จะสามารถแก้ไขได้มันแก้ไม่ได้ไงประเด็น เออ มันแก้ไม่ได้ไงประเด็นดังนั้นเราอย่าไปสร้างเหตุผิดถ้าเราอยากจะเลิกในสิ่งเหล่านี้ก็ต้องตั้งใจในการเลิกให้ได้แล้วต้องแก้ไขการกระทำของตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเลิกง่ายที่สุดคืออะไรถ้ามันทำด้วยตัวเองไม่ได้ไปหาที่บำบัดเลย ไปหาที่บำบัดบำบัดอะไรก็ได้บำบัดให้ตัวเองเลิกไอ้ของพวกเนี้ยให้ได้ ไม่งั้นสุดท้ายแล้วมันกลับมาสร้างเหตุผิดอ่ะ แล้วเวลามันมากินอะไรพวกเนี้ยสติมันก็ไม่มั่นคงเมื่อสติไม่มั่นคงมันก็ไหลไปตามอารมณ์อีกแล้วเราคิดแต่ว่าเดี๋ยวมันหลับเดี๋ยวมันหลับไอ้ของพวกนี้มันไม่ได้ให้หลับ มันทำลายสุขภาพด้วยซ้ำไปสุดท้ายสมองเราก็จะตั้งมั่นไม่ได้เพราะอะไรไอ้แอลกอฮอล์เหล่านี้มันทำลายสมองเรามันทำลายสติสัมปชัญญะเรา มันทำลายกำลังของสมาธิเราสุราเป็นตัวการทำลายสมาธิเราอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปทำ
อืม ค่ะก็ขอบคุณ อาจารย์มากที่วันนี้มีเกียรติเป็นเกียรติมากที่ได้คุยกับอาจารย์แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ ให้คำแนะนำ
เออแก้ไขให้ได้
หลายๆอย่าง
มีกำลังใจลุกขึ้น
ก็
เออ
ก็จะพยายามค่ะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันเนี้ยคือหนู จะตุยตัวเองแล้วด้วยซ้ำ แต่ก็ได้มาฟังอาจารย์ก่อนหน้านี้ ก็เลยแบบเฮ้ยเออมันต้องอยู่เพื่อลูกเพราะหนูมีลูกแต่ลูกไม่ได้อยู่กับหนูหรอกแต่ว่า เราคิดว่าเอออย่างน้อยคนที่อยู่ อยู่ข้างหลังเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกพี่น้องเขาก็คงไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น หนูก็เลยคิดว่าเออยังไงหนูก็ต้องอยู่สู้ สู้ต่อไปให้ได้แต่ด้วยวิธีไหน
เออ
ด้วยวิธีไหนหนู ก็ต้องพยายามทำ
เออนั่นแหละ นั่นแหละคิดอย่างนั้นแหละว่าต้องมีสติต้องอยู่เพื่ออะไรต้องมีสติสัมปชัญญะเพื่ออะไรลุกขึ้นมามีกำลังใจอีกครั้งนึงเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
อย่าไปเครียดความเครียดมันเกิดขึ้นจากการสร้างเหตุปัจจัยไงถ้าเราไม่สร้างเหตุปัจจัยความเครียดก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นเราต้องพยายามแก้ไขเหตุแก้ไขที่ต้นเหตุอย่าไปมีอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยเหล่านั้นแล้วลุกขึ้นมามีกำลังสู้ใหม่ต้องเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ต้องเริ่มต้นในการมีความเห็นใหม่ต้องเริ่มต้นในการมีความคิดแบบใหม่ๆแบบมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัว เราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอย่าคิดถ้าคิดเยอะมันจะเครียดวิธีการคือไม่ต้องคิดอะไรเลยเดินไปตามเหตุตามปัจจัยคิดคำเดียวคือพุทโธติดไว้ในใจเลยว่าเราต้องคิดฝ่ายกุศลเราจะไม่คิดฝ่ายอกุศล ฝึกคิดอย่างเงี้ยคิดไปเฮ้ยไม่ได้เว้ยความคิดอกุศลมันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่คิดสิ่งเหล่านี้เฮ้ยเราต้องตัดทิ้งอารมณ์เหล่านี้เราจะไม่เอาอารมณ์เหล่านี้ไว้ในชีวิตเราอารมณ์เหล่านี้ไม่มีประโยชน์ในชีวิตเรา
มันมัน มันตัดยังไงอาจารย์
ก็นี่ไงหาอารมณ์อื่นไปชดเชยไง
มัน
วิธีการคือคิดอย่างอื่นอย่าไปคิดอย่างนี้ไงคำถามคือเราไม่ยอมเลิกคิดตัวนี้ไงก็ต้องหาวิธีการคิดอย่างอื่น มีสติสัมปชัญญะในการคิดหรือคิดพุทโธไปเลยคิดอะไรไม่ได้เลยมันคิดไม่ออกพุทโธพุทโธพุทโธความคิดเศร้าไปแล้วเครียดพุทโธพุทโธพุทโธอย่าให้หลุดจากตัวนี้อย่าไปหลุดคิดตัวนู้นดิถ้าหลุดไปคิดตัวนู้นเมื่อไหร่มันก็ทุกข์เมื่อนั้นถ้าเรากลับมาคิดตัวนี้มันก็ไม่ทุกข์ไงเพราะในขณะที่เราทุกข์เราทุกข์เพราะเราไปคิดเรื่องนั้นไงถ้าเราหยุดคิดเรื่องนั้นได้มันจะหยุดทุกข์ได้วิธีการหยุดคิดเรื่องนั้นได้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ไปคิดพุทโธแทนมันมีแต่คำว่าพุทโธมันไม่มีความเครียดเหล่านั้นมันจะทุกข์ได้ยังไงอ่ะ
ก็คือเรานั่ง
ฝึก
เรานั่งแล้วก็เราก็พุทโธพุทโธอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องถูกต้องเลยไม่ต้องนั่งก็ได้เดินก็พุทโธได้ยืนก็พุทโธได้นอนก็พุทโธได้พุทโธลูกเดียวเลย ไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตาก็ได้พุทโธตอนเนี้ยเนี่ยนั่งอยู่ตอนเนี้ยก็พุทโธได้เดี๋ยวหลังจากลงใส่ก็เดินไปไหนก็ได้พุทโธอย่าให้หลุดจากพุทโธทุกครั้งที่มันมีความคิดรู้สึกเครียดเครียดแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาเราต้องรีบรู้ตัวว่าเฮ้ยความคิดเครียดมาแล้วอาจารย์สั่งให้พุทโธแทนความคิดนี้พุทโธเลยพุทโธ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 อย่าให้หลุดจากพุทโธ
อ๋อ
ความคิดมันมาอีกทิ้งอีกกลับมาพุทโธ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 ในใจไม่คิดอย่างอื่นคิดคำแค่ว่าพุทโธคำเดียว
ค่ะเพราะว่าคือจริงๆอ่ะที่หนูอยากอยากแบบไปจากที่นี่เพราะหนูก็มีโรคเยอะไงเป็นโรคพุ่มพวงด้วยเป็น ความดันเป็นโลหิตจางเป็นไทรอยด์เป็นหลายๆโรคแล้วมันก็เลย
ไปตามธรรมชาติมีคนเป็นหนักกว่าเราเยอะอาจารย์จะบอกให้ อย่างเราเนี่ยขี้ประติ๋วมาก แค่นี้เราก็ถอดใจไม่มีกำลังใจสู้แล้วรู้ไหมวันนี้อาจารย์เจอใคร อาจารย์เจอคนที่เป็นสะเก็ดเงิน ไม่มีที่ไปโรงพยาบาลไม่มีที่พักในโรงพยาบาลเพราะอยู่โรงอยู่ที่ชลบุรีโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรครังเกียจของคนอื่นเขา แล้วเขาจะไปนอนรวมอยู่กับหมู่คณะอื่นเขาก็ไม่อยากได้เขาโทรมาหาอาจารย์วันเนี้ยว่าเขาอยากได้ที่พักสักห้องหนึ่ง อาจารย์จองเนี่ยที่พักแถวบ้านอาจารย์ให้แต่ปรากฏเขาหาได้ก่อนเขานอนรอในรถ เขาเรียกอะไรนะรถฉุกเฉินอะ รถกู้ภัยอะนอนรออยู่เป็นวันกว่าจะหาที่นอนได้อะกว่าจะหาห้องพักได้
ค่ะรถกู้ภัย
เราคิดว่าเราลำบากอะไอ้คนนั้นนอนติดเตียงนะที่เป็นโรคสะเก็ดเงินอะเดินไม่ได้นะนอนติดเตียงเป็นแผลกดทับตัวผอมลีบ นั่นน่ะหนักหนาสาหัสกว่าเราอีกเงินก็ไม่มีข้าวจะกินบางมื้อยังไม่มีด้วยซ้ำ ต้องขอความเมตตาสงสารจากคนอื่นถึงขั้นโทรมาขออาจารย์ว่าช่วยเมตตาหาที่พักให้ผมหน่อยไม่มีใครรับผมเลยไปมาแล้วเป็นสิบที่ จองไว้กี่ที่กี่ที่พอเวลาเขาเห็นสภาพผมเขาก็ไม่ต้อนรับบอกให้ไปหาที่อื่น เราคิดว่าเราลำบากเหรอนี่สิลำบากของจริง เนี่ยเรามองเหตุปัจจัยของโทษของการเกิดการแก่การเจ็บการตายว่าโคตรเป็นทุกข์หนักหนาสาหัสขนาดไหนแต่ไอเด็กคนนั้นมีกำลังใจโคตรๆมันไปคอเอากับกลุ่มการเมืองเพื่อให้ไอยายานอกตำราของการรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในรักษาฟรีเพราะตอนนี้มันไม่มีเงินรักษาตัวเองเพราะอะไรเพราะยาเนี่ยมันอยู่นอกตำราจากรายการฟรีมันไปคอเอามันไปพูดพูดใช้โทรศัพท์พูดเนี่ยเข้าไปในกลุ่มการเมืองใน TikTok เอยในซูมเอยมันไปเรียกร้องสิทธิ์ของมันทั้งๆที่โรคภัยไข้เจ็บโรคเนี่ยมันมีอยู่ตั้งสามแสนกว่าคนในประเทศไทยแต่ยากลับเป็นยานอกตำรับมันกำลังขอร้องเรียกสิทธิ์ให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยอนาถามันจะได้รับสิทธิ์ตัวเนี้ยในการรักษาตัวมันเองได้แม่มันเนี่ยกระเตงกระเตงมันไปทุกที่เพื่อดูแลตัวมันเองมันบอกว่าถ้าถึงที่สุดมันทำเต็มที่แล้วมันทำมาแล้วมันก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงมันบอกว่ามันปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้ามันปฏิบัติตามที่อาจารย์สอนมันบอกว่ามันเข้าใจเลยว่าการสร้างเหตุในปัจจุบันให้มีความสุขในปัจจุบันทำยังไงมันบอกพอเวลาผมสร้างได้ผมกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ผมกลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันผมเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมมันเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างที่ไม่คาดคิดว่ามันจะดีมันก็ดีขึ้น เนี่ยมันดูมันกำลังใจมันคนในกลุ่มอาจารย์ด่ามาสาเสียเทเสียว่ามันเป็นมิจฉาชีพ แต่มันยังมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บมันต่อไปได้ คนหลายคนรังเกียจเดียดฉันมันไม่ให้มันเดินเข้าไปที่นู่นที่นี่นั่นน่ะหน้าอับอายขายขี้หน้าตัวเองนอนติดเตียงคนอื่นไล่ออกไม่ให้ไปนอนเราคิดว่ามันจะมีความรู้สึกหนักหนาสาหัสขนาดไหน เราหัดมีกำลังใจกับมีสติสัมปชัญญะแม้โรคภัยไข้เจ็บเราจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนเรายังมีบ้านอยู่เรายังมีข้าวกิน เรายังมีหลายคนที่ยังคอยเป็นห่วงเป็นใยเรายังมีลูกที่ยังพอเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของเราอยู่ได้บ้าง หัดมีสติสัมปชัญญะมองตามความเป็นจริงยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้ว่าผลมันเป็นผลของการกระทำไอ้คนนั้นมาสงสัยด้วยความว่าโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้ผมไม่เคยไปทำมันมามันมาสู่ชีวิตผมได้ยังไงไอ้นี่สิสมควรทุกข์ไอ้เราน่ะหาความทุกข์ทุกอย่างเจอหมดสามารถแก้ไขปัญหาได้หมดแต่เราไม่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเราเองได้จึงมานั่งทุบอกชกตัวร้องไห้น้ำตาไหลอย่าไปมีความเห็นผิดแบบนี้เรายังมีกำลังยังเดินได้ยังออกไปทำอาหารกินได้ไอ้คนนี้นอนติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วเวลาเช็ดตัวก็เช็ดด้วยความเจ็บป่วยเช็ดเช็ดตัวเองด้วยความเจ็บปวดเพราะมันเป็นสะเก็ดเงินผิวมันลอกหนังมันลอกตลอดเวลาเช็ดไปแสบไปเช็ดไปเจ็บไปนั่นหนักสาสาหัสในความทุกข์ของมันเรายังเดือดเนื้อร้อนใจน้อยกว่ามันเยอะเราเร่งความเพียรปฏิบัติตามความตามตามความสามารถที่เราปฏิบัติได้เร่งความเพียรของเราศึกษาหลักคำสอนแล้วทิ้งความคิดเห็นผิดไอ้สิ่งเหล่านี้ออกจากความคิดเรามีความเพียรพยายามไอ้คนนั้นมันพยายามเราก็ต้องพยายามได้ฝึกตนอบรมตนเองให้ดีทิ้งความคิดเห็นผิดผิดที่ความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ออกจากความคิดเรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันเราต้องหาอารมณ์ฝ่ายกุศลไปชดเชยได้คิดพุทโธติดใจอย่าให้หลุดจากตรงนี้เอาให้ได้นะอย่าให้อย่าให้อย่าให้เสียเสียประโยชน์จากการเกิดมาเป็นคนเพราะการเกิดเป็นคนมันยากนะเออ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์มากๆแล้วก็ วันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆแล้วก็คอยฟังอาจารย์อยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม เออ ค่อยๆฟังค่อยๆปฏิบัติไป
ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ตลอด
เออสาธุดีแล้วตอนนี้เป็นกำลังใจให้ตัวเองก่อน <laughs> เออกูจะเป็นกำลังใจให้มึงด้วยคนหนึ่งตั้งใจสู้สู้ไปด้วยกันกูยังสู้เลยทำไมมึงจะไม่สู้ล่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
เออกูเจออะไรสารพัดมากมายในการสอนธรรมะกูยังสู้กูยังไม่สนใจใครเลยมึงก็ต้องสู้เหมือนกันกับความทุกข์ร้อนอย่าไปสนใจมันมีสติสัมปชัญญะ กำลังใจไม่หาจากใครได้หาได้จากตัวเองเท่านั้น สร้างเหตุเอง
ค่ะ
ขุดคุ้ยเองเอาสติสัมปชัญญะเป็นที่ตั้งเอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นนั่นแหละเราจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบัน สู้ๆนะมีกำลังใจให้มากเออ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์โอเคงั้น
จ้าสาธุจ้า
เดี๋ยวหนูขอลงแล้วนะคะ
เอออนุโมทนาจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ